กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเดกาเรนเจอร์ตอนที่ สิบ ซึ่งแต่ละก็มีชื่อตอนว่าเชื่อฉันเถอะตัดมาที่ไมร่าที่มายังเดกาเบสซึ่งไมร่านั้นไม่ขอยอมรับการคุ้มครองออกไปบันตามไป แต่สุดท้ายก็มีแต่คนโกหกตอนนี้ยังประชุมกันอยู่ ซึ่งบันโดนสั่งห้ามไม่ให้ทำคดีนี้ ทั้งสี่ตามแต่เช็คก็มองดูอยู่ออกมาแปลงร่างทางฝั่งบันที่เดินไปเดินมา คุณสวอนก็ให้ไปเดินเล่นไปละทางฝั่งไมร่าที่กลับมา ได้ย้อนคิดไปเช็คเคยให้ของขวัญเป็นตุ๊กตานก แต่ว่าอยู่ที่เด็กคนนี้ไปหาเจอแล้วเลยขอคืน พร้อมกับเจอ power energy บันมาถึงเด็กก็มาบอกทางฝั่งไมร่านั้นเช็คมาเจอเข้าบันมาเรียกลูกกระจอกแปลงร่าง ทั้งสองปะทะกัน แต่บันนั้นก็สู้แทบไม่ได้เลย เช็คได้ power energy แล้วใส่ไป ติดตั้งเตรียมยิงไมร่าขอให้หยุด พร้อมกับพูดโกหกไปบันลุกขึ้นแปลงร่างทั้งสองปะทะกันอีกครั้งโดนโจมตีหนักไป ทั้งสี่มาแล้วหุ่นมาขึ้นไปเรียกรถรวมร่าง เช็คทำการใช้ power energy ยิงไปนัดแรกยังไหวอยู่ ต่อมานัดสองรับไว้เอาไปกินซะ แตกไปหนึ่งตกลงมา ทั้งห้าลงมาทำการพิพากษาใช้บีมบาซูก้า ยิงไปจนตาย ทั้งสองมาพบกัน แต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่เพื่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาเจอกันแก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  bye ฮะ